Hi everyone. Welcome back to Science class with Miss Lutat Isalasu. Science for grade six. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันนะคะกับวิชา Science นะคะ กับคุณครูฤทัศน์อิสระสู้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน โอเค Let's see what is topic today. The topic today is photosynthesis. Do you know what does it mean? What does photosynthesis mean? Okay, I will show you. การสังเคราะห์แสงนะคะ การสังเคราะห์แสง แสงนี่เรารู้จักใช่ไหมคะ แต่ว่าการสังเคราะห์คืออะไร อ่า การสังเคราะห์ก็คือการทำขึ้นมานั่นเองนะคะ โอเค next. Oh, before we start the lesson, we will know the word first. The word to learn today, it make you understand the lesson easier นะคะคำศัพท์นะคะจะทำให้เด็กๆนะคะ รู้ความหมายแล้วก็จะทำให้เด็กๆนะ เข้าใจในเนื้อหาเนื้อเรื่องของบทเรียนนั้นๆ มากขึ้นนะคะ โอเค Before we start the word to learn, don't forget to listen carefully and follow me and don't speak out loud. Oh no, sorry, you have to speak out loud นะคะ ออกเสียงออกมาดังๆเลยนะคะ ตั้งใจฟัง โอเค The first word is photo. Photo อ่า photo นะคะ ปกติเราจะแปลว่าอะไรคะ ถ่ายภาพรูปภาพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้ค่ะ เขาให้มีความหมายว่า แสง แสงยังไง อ่า อย่างนี้ อย่างเช่น แสงอะไรคะ แสงอาทิตย์นะคะ sunlight นะคะ นักเรียนว่า อ่า do you think uh, can we live without light? เด็กคิดว่าเราสามารถอยู่ได้โดยไม่มีแสงไหมอ่ะ เออ ถ้าไม่มีแสงสว่างเราจะอยู่ยังไง อ่า ในที่นี้ได้ไม่ได้หมายความว่าแสงอาทิตย์นะอาจจะเป็นแสงไฟก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันไม่มีเลยล่ะนะคะ โอเค The second word is synthesis. สังเคราะห์นะคะ การสังเคราะห์คืออะไร อ่า อย่างเช่นใบไม้ไงคะ ใช่ไหมคะ ใบไม้สังเคราะห์แสง ใช่ไหมคะ เหมือนเป็นห้องครัวใช่ไหมคะ ปรุงอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งคืนเข้ากลับไปในลำต้นนะคะทำให้ลำต้นนะคะของต้นพืชต้นไม้นั้นๆ ก็เจริญงอกงาม อ่า เดี๋ยวเราจะได้เรียนเรื่องนี้กันด้วยนะคะ โอเค The third word is chlorophyll.
ก็แปลเหมือนเดิม คลอโรฟิลนะคะอ่ะคลอโรฟิลคืออะไรคะ ใครรู้บ้าง ยกมือเลย ยกยกมืออ่าใครรู้บ้างว่าคลอโรฟิลคืออะไร อ่าอาจจะเคยได้ยินมานะคะนะโอเคคลอโรฟิลก็คือสารสีเขียวค่ะ สารสีเขียวอยู่ที่ไหนอ่ะ อ่าก็อยู่ในต้นไม้เนี่ยค่ะใช่ไหมคะต้นไม้ใบไม้เป็นสีอะไรคะ เป็นสีเขียวที่เรามองเห็นเป็นสีเขียวเพราะว่ามันเป็นจุดๆๆๆอย่างในภาพเนี่ยนะใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ต้องมองด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะอ่าเราก็จะเห็นถ้าสีเขียวเยอะๆเลยแบบแน่นๆกว่านี้นะก็ใบนั้นก็จะสีเขียวจัดมากเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็อาจจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะสีเขียวใน ในพืชนะคะหรือที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลนะคะเป็นตัวจับแสงแดดนะคะอ้าวจับลงมาทำไมเดี๋ยววันนี้ก็ได้เรียนค่ะโอเค the next word is stomata stomata แปลว่าปากใบ ปากใบเหมือนปากเราเปล่าเหมือนค่ะเหมือนกันเลยก็คือมันอยู่บนใบนั่นแหละค่ะแต่เราก็มองไม่เห็นอยู่ดีนะคะเราจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ดูไว้เปิดเทอมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนออนไลน์ไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติกันให้หมดเลยอ่านะคะเห็นบนพื้นผิวด้านบนไหมคะอ่ามันจะมีรูๆนะคะอ่าเขาเรียกปากใบปากใบมีหน้าที่อะไรอ่ะอันนี้มันอาจจะเล็กนิดนึงนะคะอ้าวอันนี้นะคะ ซี โอ ทู โอ ทู คืออะไรเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยใช่ไหมคะก็คือดูดเอาคาร์บอนเข้าไปใช่ไหมคะในปากใบแล้วก็เข้าไปคุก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 นะคะอ่าก็ไปทำการเปลี่ยนจาก คาร์บอนไดออกไซด์นะคะกลายเป็นออกซิเจนกลับมาให้มนุษย์แล้วก็สัตว์แล้วก็สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยฉะนั้นเราก็ควรที่จะมีต้นไม้เยอะๆถ้ามีต้นไม้เยอะๆเราก็จะมีออกซิเจนเยอะๆถูกต้องไหมคะโอเค the next word is number five number five is absorb ดูดซึมอ๋อไม่ใช่ดูดซับอ่านะคะดูดซับเข้าไปอ่าดูดซับยังไงอ่านะคะเหมือนเช่นเมื่อกี้เนี่ยใบไม้ใช่ไหมคะดูดซับเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในใบใช่ไหมคะแล้วก็ไปผ่านกระบวนการภายในของใบใช่ไหมคะแล้วก็ขับเอาออกซิเจนออกมาเพราะว่าเขาไม่ต้องการออกซิเจนเขาต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเพื่อทำปฏิกิริยานะคะการคุกอาหารของเขาโอเค number six energy พลังงาน อ่า พลังงานมีพลังงานอะไรบ้างที่เด็กๆรู้จัก อ่า อย่างนี้นะคะ อย่างแรกเลย พลังงาน แสงอาทิตย์ ใช่ไหมคะ พลังงาน ลม ใช่ไหมคะ อาจจะไม่มีกังหันแต่ว่าจะใช้วิธีการอื่นนะคะ พลังงาน แสงอาทิตย์ อ๋อ ไม่ใช่ จากโซลาร์เซลล์ ใช่ไหมคะ อ่า พลังงานจากพืชก็มี มีพลังงานอย่างอื่นอีกไหมคะ พลังงานน้ำได้ไหม จากเขื่อนได้ ใช่ไหมคะ อ่า มีพลังงานมากมาย พลังงานจากขยะมูลฝอยก็ยังได้เลยนะ เอามาเผาใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นพลังงานได้อีกนะคะ พลังงานจากพืชมีไหม มีค่ะ มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่เราก็ต้องรู้จักการ save energy ด้วย ไม่ใช่ใช้ใช้ใช้แล้วมันก็หมดไปสักวันหนึ่งเราอาจจะไม่มีพลังงานใดๆเหลืออยู่ในโลกของเราเลยก็ได้อะแต่ว่าได้ยินว่าจีนผลิตดวงอาทิตย์เองได้ด้วยนะคะ เด็กๆก็ลองตามไปดูนะคะ ว่าเขาผลิตได้จริงไหมแล้วเขาเอาไปทำอะไร แค่มีดวงเดียวก็ร้อนจะแย่อยู่แล้ว แต่เขามีดวงอาทิตย์เป็นของเขาเองเขาทำเพื่ออะไรอ่านักวิทยาศาสตร์จีนเขาเก่งมากเลยนะคะ โอเค number seven combine แปลว่ารวมกันอ่ารวมกันคือยังไงคะอ้าวเหมือนเดิมเลยก็รวมเอานะคะ น้ำนะคะ วิตามินใช่ไหมคะ ดูดซึมเข้ามาทางรากนะคะ แล้วก็ขึ้นมาทางลำต้น แล้วก็มาออกที่ใบ ใบก็มีคลอโรฟิลใช่ไหมคะ คลอโรฟิลก็ดึงเอาแสงอาทิตย์เข้ามา แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคะ เขาก็มีการแลกเปลี่ยนกันค่ะเอาดึงคาร์บอนเข้ามา แล้วก็ผลักออกซิเจนออกไปอ่าเพราะว่าเขาไม่ต้องการออกซิเจน แต่ใครต้องการ สิ่งมีชีวิตนั่นเอง โอเค next number eight produce ผลิต ผลิตอะไร ผลิตยังไง อ่า อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นค่ะ oxygen circle on earth ใช่ไหมคะ การผลิตออกซิเจนบนโลกของเรา ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะมีออกซิเจนได้เลยใช่ปะอ่า อย่างแรกอะไรคะ อ่า ต้นไม้ละกันนะคะ เริ่มจากต้นไม้มีการสังเคราะห์แสง ขณะที่เขาสังเคราะห์แสงหรือ photosynthesis เขาต้องการอะไรคะ คาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ แล้วก็ผลักดันเอาออกซิเจนออกมา อ้าว นะคะ ออกซิเจนก็วนกลับมาที่สิ่งมีชีวิตแล้วก็วนกลับไปใช่ไหมคะ สิ่งมีชีวิต อ่า สูดเอาใช่ไหมคะ ออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ปล่อยคาร์บอนออกมา แล้วใครต้องการคาร์บอนเอ่ย ต้นไม้ต้นพืชต่างๆ นั่นเองใช่ไหมคะ ก็เป็นการผลิตแบบหนึ่งเหมือนกัน โอเค number nine release ที่เหลือ อะไรคือเหลือ อ่า อะไรคือที่เหลือ โอเค คราวนี้มาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นกลางวัน อันนี้จะเป็นกลางคืน กลางวันต้นไม้ต้องการอะไรเอ่ย คาร์บอน ใช่ไหมคะ คาร์บอนไดออกไซด์ ดูดเข้าไป สังเคราะห์แสงเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นออกซิเจน release เหลือ เพราะว่าเขาไม่ต้องการ นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังได้ sugar ด้วย แต่มันไม่ได้ออกมาเป็นเม็ดน้ำตาล อย่างที่เราเอามาทำอาหารทำขนมนะคะ อ้าว นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีน้ำด้วยนะ อ้าว ที่ออกมานะคะ ก็ยังมีน้ำด้วย อ้าว แต่ว่าตอนกลางคืนทำไมคะ ต้นไม้ต้องการอะไรเอ่ย ต้องการออกซิเจน ฉะนั้นต้นไม้ก็ไม่ควรที่จะอยู่ใกล้กับเราในขณะช่วงกลางคืนที่เรานอนนะคะ ในห้องก็ไม่ควรมีต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้จะดูดเอาออกซิเจนเข้าไป เราต้องการออกซิเจนตลอดเวลา ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเขาก็จะปล่อยคาร์บอนออกมาตอนกลางคืนด้วย โอ้ my god ฉะนั้นในห้องนอนนะคะ หรือที่ที่เราอยู่ก็ไม่ควรที่จะมีต้นไม้ในในช่วงเวลาเรานอนนะคะ โอเค number ten excess นะคะ ส่วนเกิน อะไรคือส่วนเกิน อ่า อะไรคือส่วนเกิน อ่า เมื่อกี้ก็เพิ่งบอกไป ใช่ไหมคะ ในการในกระบวนการ photosynthesis นะคะ การสังเคราะห์แสง อ่า เริ่มต้นจากการใช้แสงก่อนเลย ใช่ไหมคะ อ่า คลอโรฟิลล์บนใบ ใช่ไหมคะ ดึงเอาแสงอาทิตย์เข้ามา อ้าว หลังจากนั้นก็เอาดูดคาร์บอนเข้าไปในใบ พอดูดคาร์บอนผ่านกระบวนการ photosynthesis สังเคราะห์แสงออกมา ส่วนที่ส่วนเกินออกมาก็คือ หนึ่ง ออกซิเจน สอง sugar สาม เอช ทู โอ คืออะไรคะ น้ำนั่นเอง โอ้โห ประโยชน์ของต้นไม้ต้นเดียว แต่ให้ประโยชน์ของเราถึง สาม ทางเลย ฉะนั้นเราควรที่จะปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะคะ โอเค next we will study about photosynthesis together. Okay, let, uh, let's see the photo. First, right energy. Now, uh, because the plant need uh, right energy for photosynthesis ใช่ไหมคะ อ่า ดึงมาเลยค่ะ แล้วก็ดึงอะไรมาด้วย อ่า หนึ่ง ดึงแสงอาทิตย์ สอง คาร์บอนไดออกไซด์ อ่า สาม ออก ปล่อยออกมาคือออกซิเจนนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ photo plus synthesis นะคะ ก็กลายเป็น photosynthesis เมื่อกี้ photo แปลว่าอะไรนะคะ photo แปลว่าแสง ใช่ไหมคะ คำว่า synthesis แปลว่าสังเคราะห์ รวมกันมาเป็นว่าสังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าใช้แสงเป็นหลักในการช่วย โอเค ต่อไปค่ะ photosynthesis โอเค we will read follow the color. Are you ready? One, two, three, go. Therefore.
Photosynthesis means the plants use light to help put things together, usually to make new things. Okay, now we will read all together and then we will translate. One, two, three, go. Therefore, photosynthesis means the plants use light to help put things together, usually to make new things. แปลว่าอะไรคะอ่า photosynthesis เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า คืออะไรคะ การสังเคราะห์แสง mean แปลว่า มีความหมายว่า the plant use light นะคะ ต้นพืชใช่ไหมคะ ใช้อะไรคะ ใช้แสงนะคะ to help put things together นะคะ ที่จะช่วยนำสิ่งต่างๆ มาอยู่รวมกัน อะไรบ้างที่เอามาอยู่รวมกันคะ อ้าวหนึ่งแสงอาทิตย์สองคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะสามดึงน้ำนะคะ นอกจากน้ำแล้วก็อาจจะเป็น mineral นะคะ แร่ธาตุด้วยนะคะ ดึงทางรากขึ้นไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใบดึงคาร์บอน ใบก็ดึงแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ปล่อยอะไรออกมา ออกซิเจน กลูโคสหรือน้ำตาล แล้วก็รวมด้วยว่าน้ำด้วยนะคะ water นั่นเอง โอเค next ready we will read together one two three go to make food plants make use chlorophyll in the leaf to absorb light energy. Read all together. One, two, three, go. To make food, plants make use chlorophyll in the leaves to absorb light energy. นะคะ แปลว่าในการทำอาหารนะคะที่ใบใช่ไหมคะทำไมคะ plant พืช make use chlorophyll chlorophyll เมื่อกี้แปลว่าอะไรเอ่ย สารสีเขียวนะคะ อ่า นี่ไงสารสีเขียวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองนะเราจะมองเห็นเป็นแบบนี้ ใช่ปะใช่ไหมคะ แต่ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์ดูแล้วเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เรามาดูด้วยกันนะคะ อ้าว คลอโรฟิลมีหน้าที่ไปดูดซับเอาพลังงานจากแสงเข้ามาที่ใบนะคะ เพื่อจะทำกระบวนการ photosynthesis โอเค photosynthesis นะคะ อีกละ เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ ก็ยังยืนยันอันเดิมนะคะ เห็นไหมคะ ดูดซึมเอา mineral water ดูดซึมเข้าไปทางลำต้นใช่ไหมคะ ดูดคาร์บอนเข้าไป ดูดแสงแดดเข้ามานะคะ สิ่งที่ปล่อยออกมาคืออะไรคะ ออกซิเจน น้ำตาล แล้วก็อย่าลืมมี water ด้วยน้ำด้วยนะคะ โอเค we will read together one two three go Light helps plant to combine carbon I We will read together. One, two, three, go. Right helps plant to combine carbon dioxide with water to produce sugar and oxygen. Read all together. One, two, three. Right helps plant to combine carbon dioxide with water to produce sugar and oxygen. แปลว่าอะไรเอ่ย แสงใช่ไหมคะ แสงแดดนะคะอ่าช่วยทำให้พืชทำไมคะ combine รวมเอาคาร์บอนนะคะ และก็น้ำ produce เพื่อที่จะผลิตอะไรออกมาคะ sugar and oxygen โอ้ต้นไม้ต้นเล็กๆก็ยังสามารถผลิตออกซิออกซิเจนได้เนาะใช่ไหมคะ ฉะนั้นที่บ้านเราจะมีต้นเล็กหรือต้นใหญ่ก็ไม่สำคัญนะ มันช่วยทำให้เรามีออกซิเจนในโลกใบนี้ได้เหมือนกันอ๋อและอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นอกจากที่จะใช้แสงแดดแล้ว อาจจะใช้แสงไฟนะคะ ช่วยในการทำให้พืชเจริญเติบโตได้นะคะ แต่มันก็จะเสียพลังงานเนาะใช่ไหมคะ Okay, we will read together. Follow the color. One, two, three, go. During photosynthesis, carbon dioxide enter the plants through the stomata of the leaves. อ่าแปลว่าอะไรอ่ะ Read all together. One, two, three. During photosynthesis, carbon dioxide enter the plants through the stomata of the leaf. During หมายว่าอะไรคะ ระหว่าง photosynthesis กระบวนการการสังเคราะห์แสง คาร์บอนไดออกไซด์นะคะอ้าวเข้าไปที่พืช ผ่าน stomata เมื่อกี้ stomata แปลว่า ปากใบก็คือบนใบของมันจะมีรูใช่ไหมคะอ่านะคะ ดูดซึมเจ้ารูเนี่ยจะดูดซึมคาร์บอนเข้าไป โอเค Next, one, two, three, go. At the same time, the plants release oxygen and excess water through the stomata, giving us fresh air. Read all together. One, two, three. At the same time, the plants release oxygen and excess water through the stomata, giving us fresh air. นะคะ At the same time แปลว่าอะไรคะ ในเวลาเดียวกันเห็นไหมคะ The plants พืชนะคะ release oxygen นะคะ ก็ทำไมคะ ปล่อยออกซิเจนออกมา ออกซิเจนส่วนเกินเห็นไหมคะ excess water through the stomata แล้วก็ปล่อยอะไรออกมาอีกนะคะ ปล่อยน้ำออกมาด้วยนะคะอ่าจากปากใบนั่นแหละ ตอนแรกปากใบมันดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นพอผ่านกระบวนการ photosynthesis แล้ว มันก็ปล่อยเอาออกซิเจนออกมาเพราะว่ามันไม่ต้องการใช่ไหมคะ giving us fresh air แล้วก็ทำให้เราสดชื่นเหมือนในรูปเลยนะคะ ถ้าใครเคยได้ไปแบบเที่ยวในป่าอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็สดชื่นประมาณนี้นะคะ โอเค มาสรุปกันนิดนึงนะคะ We will summary together.
Okay, look at the picture and tell me about this picture. What happened in this picture? อ่า first อะไรคะ Root อ่า absorb อะไรเอ่ย water and mineral นะคะ mineral นะคะ ดูดซึมเอาน้ำแล้วก็เกลือแร่เข้าไป ขึ้นไปตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดในขณะที่ดูดซึมนั้น ใบก็ทำหน้าที่อะไรคะอ่า and the leaf absorb the sunlight นะคะ ใบนะคะก็ดูดซึมเอาแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ในใบมีอะไรเอ่ย คลอโรฟิลถูกค่ะ เมื่อคลอโรฟิลนะคะ ดูดแสงอาทิตย์เข้าไป ดูดน้ำน้ำก็ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดูดคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์อ้าวนะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็ทำไมคะ เกิดกระบวนการ photosynthesis นะคะ ส่วนที่ปล่อยออกมาคืออะไรบ้างอ่าปล่อยอะไรออกมาบ้างคะ ออกซิเจน อะไรอีก ยังไม่หมด ยังไม่หมด ปล่อยออกซิเจนออกมาแล้วปล่อยอะไรอีกคะ ปล่อยน้ำใช่ไหมคะ ปล่อยน้ำแต่ไม่ใช่เป็นน้ำแบบว่า เป็นน้ำโจกๆแบบน้ำเปิดก๊อกกันนะ อ้าวแล้วปล่อยอะไรออกมาอีกคะ อีกอันนึง อ้าวนึกไม่ออกทำยังไงคะ ย้อนกลับไปดูต้นคลิปใหม่ละกัน มีบอกแล้ว อ่านะคะ เหลืออีกอันหนึ่งนะคะ โอเคมา ต่อไป exercise นะคะ ต่อไปเป็น exercise โอเค I would like you to write เนี่ยอ่า I draw this photo อ่า draw this picture ไม่ใช่ photo photo แปลว่ารูปถ่ายนะคะ Draw this picture maybe more beautiful than this and write about photosynthesis แล้วเด็กๆก็เขียนว่ากระบวนการการสังเคราะห์แสงมันเกิดขึ้นได้ยังไงนู่นนี้นั้น ใช่ไหมคะ สวยงามนะคะ and don't forget to color it โอเค แล้วก็อย่าลืมนะคะ ชื่อชั้นเลขที่ต้องเขียนนะ ไม่งั้นให้คะแนนไม่ได้จริงๆ แล้วก็พยายามทำงานให้ตรงเวลานะคะ ทันกับเพื่อนส่งนะคะ จะได้ไม่ตกหล่นนะคะ รับรองว่าคุณครูตรวจทุกอันนะคะ แต่อาจจะช้าบ้างนะคะ โอเค and next we will have experiment experiment แปลว่าการทดลองเล็กๆนะคะ อยากให้เด็กๆไปลองทำดูนะคะ ไปลองทำอะไร How does a leaf breathe? Breathe แปลว่าอะไรคะ หายใจ เด็กๆว่าใบไม้มันหายใจได้ไหมเออ เด็กๆว่าใบไม้มันหายใจได้ไหมอ่าแต่เขาบอกว่าใบไม้มันหายใจได้ ใช่ไหมคะ เมื่อกี้มันมีปากใบมี stomata ใช่ไหมคะ เรามาสังเกตดูว่ามันมี stomata ตรงไหน ตรงไหนที่มันมีออกซิเจนมีฟองอากาศออกขึ้นมานะคะ แสดงว่าตรงนั้นน่ะมันเป็น stomata อยากให้เด็กๆนะคะ ลองดูนะ แล้วเด็กๆก็ใช้กล้องมือถือเนี่ยแหละค่ะ ของเด็กๆมันซูมได้ใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ แล้วก็ไป อ่าสังเกตนะคะ เพราะว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ไปดูนะคะ ว่ามันมีปฏิกิริยาเหมือนในรูปหรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอ่ะ ก็จริงๆแล้วมันอาจจะเชื่อถือไม่ได้เลย หรือว่าเชื่อได้บ้างเชื่อไม่ได้บ้างใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาลองเป็นนักวิทยาศาสตร์กันนะคะ มาพิสูจน์ข้อนี้กันว่า ใบไม้มันหายใจได้ยังไง มันหายใจได้จริงไหม มันเอาคาร์บอนเข้าไปแล้วมันเอาออกซิเจนออกมาจริงไหม ถ้ามันทำได้จริงแสดงว่าแสดงว่ามันใช้ stomata คือปากใบของมัน เรามาดูกันว่าปากใบอยู่ตรงไหนนะเด็กๆก็ใช้ใบไม้นะคะที่บ้านนะคะแต่ไม่ต้องดึงมาเยอะนะคะ เอาพอดีพอดีนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็เอาอะไรทับลงไปสักนิดนึงนะคะ ให้มันจมลงไปในน้ำ แล้วก็ลองสังเกตดู โอเค การเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ แต่ว่าการเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ก็ทำให้เรารอดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายหลาย ๆ อย่างได้ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายในโลกใบนี้นะคะ โอเค อ่า time is up now. I I I hope you enjoy with uh, my class. See you next time. Don't forget to do the homework. Bye.